สวัสดีครับ ชาว โซเชียลแคม ผมอ่ะ โอ๊ตโอโจ้คณะขนมกรุบกริบ ฝากถึงเนวัดเหลี่ยมด้วยนะ ถ้าจะมีอะไรจะอะไรกับผมก็เจอผมได้ ที่หมู่เกาะตุรตัวประเทศตุรกีติดกับสี่แยกหมอมีเลี้ยวไปที่บ้านเจดีย์เลี้ยวซ้ายไปวงเวียนยี่สิบสองก็ถึงแล้ว แต่ที่จะมาคนรอบยิงมาฆ่าผมหรือมาทำอะไรผมเนี่ย ขอบอกไว้เลยนะอย่ามาเลย ผมกลัว แล้วที่ลูกน้องผมไปพูดอะไรไว้ไปทำอะไรไว้นะ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ผมขอโทษ ผมอ่ะ แท็กซี่ฝั่งธน ถ้าจะมีอะไรให้ผมไปไหนก็โทรบอกผมได้ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโทรถามบักเอา จะดูกระโปรงจะมกกระดออะไรก็มาเหอะ ผมมามวยโค้กจะบอกไว้ให้เข้าใจอ่ะ เข้าใจอ่ะ เข้าใจอ่ะ มีคำถามไม่จะถามไหม ไม่มี กูไป